ไร่ละสิบห้าล้านเหรอ นี่มันแปลว่ามันไม่ได้อยู่ในแบบไกลๆอยู่ในไกลความเจริญเลยนะไร่ละสิบห้าล้านนี่แปลว่าอยู่ใกล้ถนนดำอยู่ใกล้สาธารณูปโภคแล้วก็เป็นที่แปลงสวยๆ ที่ถ้าเรามองเจตนาชั่วร้ายก็คือโอ้โหมันเจตนาจะเอาแปลงสวยๆนะฮะอย่างนั้นเลยนี่คือเจตนาชัดเจนอย่างนั้นเลยหรือเปล่าท่านผอ.ชัยวัฒน์
ก่อนจะถึงอุทยานแห่งชาติเขามีเลี้ยวขวาไปมันมีสนามกอล์ฟอยู่ขวามือ มันอยู่ฝั่งตรงข้ามสนามกอล์ฟเขาใหญ่ซึ่งมันอยู่ฝั่งฝั่งหมูสีครับ เขาบอกแถวนั้นไร่ละสามสิบล้านนะพี่หมู
อ่ะแล้วมันไปโผล่อยู่ตรงนั้นได้ยังไงอ่ะมันมันไม่ได้ไปควรจะต้องเป็นอยู่ในสปก.เลยไม่ใช่เหรอท่านชัยวัฒน์
ก็นี่นะครับเวลาเราพูดคุยกันแล้วก็ท่านก็บอกว่า ส่งกรมแผนที่ทหารลงมาส่งอะไรลงมาแต่ว่าคำถาม ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ลงมามาพูดกันว่าเนี้ยมันจะต้องมาต้องมาจัดทำแนวเขตต้องมาดูแนวเขตคือ
ครับ
คือผมบอกไม่ต้องมาดูแนวเขตหรอกครับ ท่านเห็นอยู่แล้วมันเป็นป่าแล้วมีแนวถนนขนาดนี้มีหลักเสาหินของอุทยานปักตลอดแนวยาวขนาดนี้ มันยาวนานมาหกสิบปีที่แล้วอะครับบริเวณจุดนี้มันไม่มีใครกล้าบุกรุกอยู่แล้วเพราะมันเป็นป่างงนะฮะว่าอยู่ดี
อืม ครับ
ท่านเจ้ากระทรวงก็บอกว่าเฮ้ยตรงนี้มันเป็นที่สปกมันมันต้องดูกฎหมายสปกมีการส่งมอบมีการจำแนกที่ดินไว้อะไรไว้ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เคยรู้เรื่อง คือผมผมเรียนผู้ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้นะหยุดเถอะครับ อ่ามันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะมาทำ ถ้าคุณยังไม่พอหรือว่าคุณยังเสพไม่พอกับการ ทุจริตนะ ผมว่าคุณก็คุณก็ทำไปแต่คุณเจอผมแน่นอนนะครับในพื้นที่ป่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
อืม
หนึ่งหนึ่งไร่สิบไร่นะครับหนึ่งหนึ่งตารางเมตรผมก็ไม่ยอมพวกคุณอยู่แล้ว เจ้าหน้าที่ของผมปกป้องป่ามาด้วยชีวิตอย่างเงี้ยมันมันมันเป็นเหตุจูงใจ ที่ดินราคาสูง นะครับกระบวนการตรงนี้นะครับหยุดนะครับท่านก็รู้ตัวแล้วว่าท่านถ้ารู้ตัวว่าว่าผมก็รู้ว่าท่านเป็นใคร นะครับถ้าท่านไม่หยุดเนี่ยผมผมไม่หยุดอยู่แล้วเพราะนั้นวันนี้ก็ขอให้จบ จบแบบขอป่าผมคืน แล้วก็ผมเชื่อว่าท่านคงรู้ตัวแล้วล่ะ ว่า ข้อมูลทางผมก็มีมีรายการของท่านเนี่ยไว้พอสมควร